สวัสดีทุกๆท่าน ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีมังกร เข้ามาฟังแล้วจะรู้คำตอบในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปีคศ สองพันยี่สิบสี่ นี้ ดวงชะตาบารมีจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การเงินและการงาน โชคลาภ ความมั่งคั่งร่ำรวย บารมีเงินแสนเงินล้าน ตัวของพวกท่านนั้นก็จะได้จับเงินแสนแขนเงินล้าน ไม่ว่าจะเป็นคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดอยากได้อะไร ตัวของพวกท่านนั้นก็จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่างแน่นอน หมอลักษณ์พันธงได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่า คนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ถือว่ามีความโดดเด่นทางด้านหน้าที่การเงินและการงาน โชคลาภ ความรักความเมตตา ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน จะบังเกิด ขอเพียงคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนี้ ตั้งใจโฟกัสจดจ่อต่อหน้าที่เป้าหมายของตนเองให้ดีๆ และบารมีเงินแสนเงินล้าน จะดลบันดาลให้ตัวของพวกท่าน มีความโชคดี มีบารมีเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่าน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมี แบบนี้ต่อไป และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาด การทำนายโชคชะตาบารมีดีๆแบบนี้ ขอเพียงตัวของพวกท่านทำตามสิ่งที่แนะนำ แล้วตัวของพวกท่านนั้น ก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางอย่างแน่นอน จนตัวของพวกท่าน ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ ดวงชะตาบารมี ไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะเหตุและผล นี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เปิดการทำนายหลายสำนัก ของอาจารย์ชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นหมอปลาย หมอช้าง หมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไซ และอาจารย์อื่นๆอีกมากมายได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่าใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ดวงชะตาบารมีโดดเด่นไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดีบารมีเงินแสนเงินล้านจะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางด้านการงานนั้นตัวของพวกท่านถ้าทำอยู่ข้าราชการก็จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตัวของพวกท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งแน่นอนถ้าตัวของพวกท่านทำอยู่เอกชนนั้นจะมีโครงการใหญ่น้อยหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้แน่นอนเมื่อการงานมาบารมีได้เปิดแล้วการเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อสายตาเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านในปีหกเจ็ดนี้จะมีการงานที่มั่นคงการเงินที่มั่นคงฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านรถทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านใฝ่ฝันเอาไว้จะกลายเป็นจริงในปีหกเจ็ดนี้ด้านสุขภาพร่างกายในปีหกเจ็ดอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆเพราะการงานดีการเงินดีแต่สุขภาพไม่ดีนั้นนั่นคือความจิบหายที่สุดในชีวิตฉะนั้นแล้วตัวของพวกท่านมีการงานดีการเงินดีแล้วสุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วยให้ตัวของพวกท่านตั้งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของพวกท่านด้านความรักคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ตัวของพวกท่านจะมีคนรักคนเมตตาคนโอบอ้อมอารีช่วยเหลืออุ้มชูตัวของพวกท่านอยู่ตลอดเวลาจนตัวของพวกท่านนั้นประสบผลสำเร็จในชีวิตฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาคนพวกนั้นให้ดีๆไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือคู่รักที่คบหาดูใจกันให้ตัวของพวกท่านนั้น ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุข ความเจริญอย่างแน่นอน ด้านความมั่งคั่งร่ำรวย ตัวของพวกท่านในปี หกเจ็ด นี้ จะมีโอกาสที่ร่ำรวย และมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอน เพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้ว สุขภาพร่างกายดีแล้ว ความรักดีแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวย ก็จะหลั่งไหลเข้ามาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขาย ผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วในปี หกเจ็ด นี้ ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แห่งความโชคดีที่สุด ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้าน ให้ตัวของพวกท่าน พิมพ์คำว่า ข้าพเจ้า อยู่ในคลื่นแห่งบุญ ขอบุญญาบารมี ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะได้สมใจหวังอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ ด้านการเงินการงาน ด้านสุขภาพและความรัก ความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน บุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผล ให้ตัวของพวกท่านนั้น พบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอน ด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตา เสี่ยงวาสนา เสี่ยงบารมีนั้น ถ้าตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น ให้ตัวของพวกท่าน หยิบจับเอาลอตเตอรี่ สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง อาจเป็นตัวของพวกท่าน จะได้เป็นผู้ครอบครอง บารมีโดดเด่น เงินแสนเงินล้านครอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ บารมีได้บังเกิดแล้ว ไม่เชื่อ ก็อย่าได้ลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งมีความเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หมอสร้างหมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไส หมอปลาย และอาจารย์หลายๆสำนัก ได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ราหูเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โชคลาภบารมี ปีมังกรทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้น จะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่าน ที่มีความเชื่อ ด้านการทำนายโชคชะตาบารมี ไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผล ในปีหกเจ็ดนี้ ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้ เป็นคนที่มีบุญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวของพวกท่าน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นการเสริมดวง เสริมสร้างบุญญาบารมี เสริมสร้างความโชคดี ให้แก่ชีวิตของพวกท่าน และคนที่ท่านรัก ฉะนั้นแล้ว ให้ตัวของพวกท่าน กดแชร์กดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาด การทำนายบารมี ความโชคดีของชีวิต แบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง การทำนายโชคชะตาบารมี จากช่อง สิบสองราศี แล้วตัวของพวกท่านนั้น จะมีแต่ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย บารมีเงินแสนเงินล้าน จะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง